Basta Naive, the best.
นี่นะครับผมจะพารถนะครับ ของ Toyota นะครับออกไป ทดลองนะครับ การขับขี่ช่วงล่าง ทัศนวิสัยนะครับว่ามันเป็นยังไงเพราะมีกระจกหูช้างมาให้ด้วย นะครับกระจกก็บานใหญ่นะครับ รถก็ปาดเปรียวพอสมควรนะ มองข้างนะครับก็ เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับคอนโซลคอนโซล คอนโซลนะครับมันจะเอียงเข้ามาหาฝั่งคนขับนะครับท่านลูกค้าเห็นไหมมันจะเอียง เอียงมา เพื่อเวลาเราเลือกใช้อุปกรณ์ในตัวรถนะครับ ให้มัน ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่ามันจะเอียงเข้าหาเรานะครับบางรุ่นเขาจะทำตรงๆนะ ส่วนพวงมาลัยก็ จับกระชับดีครับ เสียงก็ค่อนข้างจะเงียบนะครับเพราะว่ามันเป็นระบบ ไฮบริดผสมผสานกับเครื่องยนต์นะครับใช้เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับ แรงม้าของเครื่องนะครับก็อาจจะเก้าสิบแปดตัวแต่ว่าพอบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วก็ อัตราเร่งอะไรก็ใช้ได้อยู่ครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ นั่งสบายนะครับเบาะใหญ่ ทัศนวิสัยดีนะครับ ช่วงล่างก็ไม่มีเสียง นะแล้วก็ราคาที่หายไปก็ประมาณครึ่งหนึ่ง นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับวันนี้ รถสวยๆนะครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถคันนี้ กู้ไฟแนนซ์ได้เต็มนะ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะเริ่มต้นผ่อนเดือนละประมาณ เก้าพัน บาท นะครับ นี่นะครับอัตราเร่งดีอยู่นะครับ ถือว่าไม่อืดเลยนะครับ สวยงาม เดี๋ยวจะพาไปให้ดูนะครับว่าคนที่มาร้านแตงโมคาร์นะครับที่มาจากเส้นบรม จะเข้าทางไหน นี่นะ นี่นะครับเลี้ยวซ้ายไปก็จะเป็นถนนบรมนะครับ อ่า นะ หรือใครจะมาจากบรมจะมาจากฝั่งนู้นก็ต้องกลับรถนะ นี่นะครับเส้นบรมนะครับมองป้ายนะครับ มองป้ายไว้นะ ก่อนจะขึ้นนะครับ ก่อนจะขึ้นสะพาน คู่ขนานลอยฟ้านะครับ อ่าสังเกตปั๊มนะครับปั๊มบางจาก นะ ปั๊มปตท นะครับ ปั๊มปตทเสร็จปุ๊บนะครับก็จะถึงป้ายรถเมล์แล้วก็มี สะพานลอยนี่นะครับแตงโมนะครับแตงโมนะครับมีลูกศรชี้เข้าไปแตงโมคา เลี้ยวไปเลยครับมันจะขึ้นชื่อว่าถนนอัศวพิเชษ นะครับถนนอัศวพิเชษแต่ถ้าเกิดเข้าจากฝั่งนู้น ปากซอยมันจะเรียกว่าสวนผักสี่สิบสาม แต่ถ้าฝั่งนี้ถนนอัศวพิเชษนะครับนี่ตรงไปเลย ไม่ต้องเลี้ยวไหนครับตรงอย่างเดียวนะครับไปตามถนนเลย นะครับก็ถือว่าบอกทางในตัวนะครับแล้วก็ทดสอบสมรรถนะนะครับของรถ ค่อนข้างจะ เป็นรถที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับ น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับภายในหรูหรานะครับข้างนอกออกแบบมายังได้สวยงามลงตัวส่วนเว้าส่วนโค้งลายเส้นต่างๆนะครับ อ่า นี่ก็บ้านปิ่นเกล้านะครับ ใกล้ถึงแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เลี้ยวง่ายนะครับมุมมองดีนะครับซ้ายขวาหน้าหลังกระจกทุกอย่างนะครับโอเคลงตัว นะครับ นะครับแล้วก็เดี๋ยว ไปถึงนะครับจะให้ดูภายนอกอีกนิดนึงนะครับ ว่า ความสวยงามนะครับทั้งภายในภายนอกลงตัวเหลือเกินนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ CHR ปี สองพันสิบแปด นะครับตัว ไฮบริดนะ นี่นะครับ นะ อ่านะครับเดี๋ยวให้ดูกันนิดนึง นะครับกระจกนะครับเป็นแบบระบบออโต้นะครับสี่บานนะครับทุกอย่าง ออโต้หมดนะครับนี่ก็กล้องบันทึกภาพ นะครับแล้วก็นี่ก็กล้องถอยหลังนะครับ มีมาให้นะครับครบครัน นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะครับภายนอกกับห้องเครื่องนิดนึงนะครับ ไปครับ นะครับนี่ก็ภายนอกนะครับ CHR ปี สองพันสิบแปด นะครับรถค่อนข้างจะสวยงามนะครับทั้งภายในภายนอกไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แล้วนะครับแล้วก็มีไฟ daytime มาให้ ผมชอบในการออกแบบ ของตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไม่ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้านะครับ body ตัวถังรวมๆยันไปถึงบั้นท้ายนะครับชอบมากมีลายเส้นมีส่วนเว้าส่วนโค้งนะครับและก็ทำให้การขับขี่นะครับของรถคันนี้นะครับถ้าเราขับบนท้องถนนจะต้องสะดุดตาคนต้องมองนะครับเพราะมันเป็นรถที่สวยนะครับแล้วก็ทรงแบบล้ำเลยนะครับล้ำมากนะแล้วมาดูข้างหลัง นี่ข้างหลังนะครับ CHR ตัวนี้ไฮบริดนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ กิโลเมตรนะครับต่อลิตรนะประหยัดน้ำมันไม่จุกจิกนะครับสวยงามจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครที่กำลังเล็งหาอยู่อยากได้รถประหยัดน้ำมันผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับวันนี้นะครับก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับ ถ้าสนใจนะครับติดต่อมานะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า สอง ห้า ห้า หก สอง นะครับผมชื่อหนึ่งยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านนะครับไม่ใช่ยากอย่างที่คิดอยากได้รถสักคันนึกถึงแตงโมคาร์นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
This is real, real, real.